นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มะปรางสาวน้อยในกรงทอง แต่งโดย Anutta ตอนที่ สิบห้า ตอนจบ คืนนั้นทีมงานทนาย ตั้งหน้าตั้งตาสู้อย่างไม่คิดยอมแพ้ พวกเขาจะไม่ยอมให้คนที่ไม่มีความผิดต้องนอนห้องขังโดยเด็ดขาด ทีมทนายต่างช่วยกันยื้อเวลาให้ทีมของสีชนหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักประกัน อีกทั้งคำขู่ของทนายสองคนที่ช่วยกันหาความถูกต้องให้กับกันตพัฒน์ ชายหนุ่มยังคงนั่งนิ่งอย่างใช้ความคิดในห้องสอบสวนเงียบๆ ใช่ ตอนนี้เขาออกจากบ้านไปหายี่หวา ตอนที่ตอนนั้นเขาโกรธมาก แต่ไม่ได้โกรธถึงขนาดจะฆ่าใครได้ โดยเฉพาะเพศแม่ที่ไร้ทางสู้ ตอนที่เขาเข้าไปในคอนโดของยี่หวา ในห้องของหล่อนเขาก็พบว่าเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว คิดมาถึงตอนนี้เขาเองก็ตกใจไม่น้อย แต่พอจะแจ้งตำรวจ ตำรวจก็เข้ามาถึงพอดี เขาทั้งงงและมึน ตำรวจและเพื่อนบ้านของยี่หวาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ยินเสียงผู้ชายทะเลาะกับผู้หญิง จึงโทรแจ้งตำรวจแต่ไม่คิดเลยว่าฝ่ายหญิงจะเสียชีวิต ตำรวจมาเร็วเหลือเกินและไม่ฟังในสิ่งที่เขาพูดแม้สักคำ ว่าเขาเองนั้นอธิบายว่าเพิ่งจะมาถึง บวกกับก่อนหน้านี้ที่เขาโกรธ เพราะมะปรางว่าที่ภรรยาถูกสาดน้ำกรด มันจึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาโกรธจึงพลั้งมือทำร้ายจนอีกฝ่ายที่เคยมีเรื่องหมิ่นประมาทเกือบเป็นความกันมาแล้ว แน่ละเป็นใครก็ต้องคิดว่าเขาเป็นคนทำ ยิ่งสีหน้ายามโกรธของเขาด้วยแล้ว ยิ่งดูดุดันไม่น่าเข้าใกล้ ครึ่งชั่วโมงต่อมาทางทีมทนายก็ได้รับการติดต่อกลับมาจากสีชน ซึ่งทางทีมของสีชนที่เข้าไปขอทางนิติของคอนโดมิเนียมได้ให้ความร่วมมือกับเขาเป็นอย่างดี จึงได้ภาพว่าก่อนหน้าที่กันตพัฒน์จะไปถึง ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาที่คอนโดมิเนียมแห่งนั้น ชายคนนั้นเข้าไปในห้องของยี่หวาและออกมาก่อนที่กันตพัฒน์จะมาถึงเพียงแค่สองถึงสามนาทีเท่านั้นเอง เป็นไปไม่ได้ที่เวลาเพียงเท่านั้นเขาจะฆ่าใครได้โดยการบีบคอให้ตาย ทำให้ข้อหาที่ถูกกล่าวหาต้องตกไป ในที่สุดกันตพัฒน์ก็ได้ออกมาจากห้องสอบสวน สีหน้าของเขายังไม่คลายความตึงเครียดลง แต่มันดูผ่อนคลายลงทันที เมื่อเห็นว่ามะปรางและลลิตายังคงรอคอยอยู่ที่นั่น เหมือนเป็นกำลังแรงใจให้กับเขา คุณกัน เธอร้องเรียกเขา แล้วรีบวิ่งเข้าหาเขาโผกอด โดยมีเขาอ้าแขนรอรับร่างอรชร ชายหนุ่มผ่อนลมหายใจออกมาอย่างกับโล่งอก ก่อนจะกดจมูกซับเอากลิ่นหอมของเธอเอาไว้จนชุ่มปอด ผมไม่ได้ทำ เขากระซิบ เธอสูดจมูกอย่างกับเด็กๆและบอกกับเขา ปรางเชื่อคุณค่ะ ปรางเชื่อคุณ เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นก็โล่งใจ คนทั้งโลกไม่เชื่อเขา เขาไม่เคยโกรธ แต่ถ้าคนที่เขาพร้อมจะมอบทั้งหัวใจและวิญญาณให้เธอ ถ้าเธอไม่เชื่อเขาคงขอตายแล้วเกิดใหม่เสียยังดีกว่า ภารกิจยังไม่ได้จบสิ้น เมื่อลลิตาและมะปรางยังคงเห็นคนร้ายและจำได้ว่าชายในวิดีโอคนนี้คือคนที่หวังจะสาดน้ำกรดใส่เธอ แม้มันจะไม่ได้มองกล้อง แต่เธอก็จำชุดที่มันใส่ในวันนี้ได้ และนี่ก็เป็นหลักฐานให้ตำรวจได้เป็นอย่างดีตำรวจเลือกที่จะเชื่อเธอกับลลิตาเพราะไม่อยากทำผิดพลาดอีกเป็นครั้งที่สอง โดนฟ้องร้องเพราะทำผิดพลาดเรื่องที่พวกตนคิดว่ากันตพัฒน์คือคนร้าย คืนนั้นแทบไม่มีใครได้นอนเลย เกือบเช้าที่กลับมาถึงบ้านด้วยสภาพอดนอนทั้งคู่ ช่วงบ่ายทางตำรวจก็ติดต่อมาว่าสามารถจับตัวคนร้ายได้หนึ่งคน ทำให้ทั้งลลิตาและมะปรางต้องออกไปชี้ตัวคนร้ายที่สถานีตำรวจ เธอชี้ตัวถูกต้องเพราะจำได้อย่างแม่นยำ แม้ว่ามันจะสวมหน้ากากอนามัย พอตำรวจเค้นถามคนร้ายจึงยอมบอกว่าที่อยู่ของคนร้ายที่ถูกซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็สามารถจับตัวคนร้ายอีกคน ทั้งเธอและลลิตาจำมันได้อย่างขึ้นใจ สามารถชี้ตัวได้อย่างไม่ผิดฝาผิดตัว คนร้ายที่ในครั้งแรกทำท่าจะปฏิเสธจึงยอมจำนนด้วยหลักฐาน แม้ว่ามันจะทิ้งชุดเอาไว้ข้างทางแล้วจุดไฟเผาเสีย กลับ และพวกมันก็กลับเข้าที่พักด้วยชุดที่ขโมยจากคนแถวๆนั้น ซึ่งเผอิญว่า มันกลับไม่ระวังตัวในจุดที่มันขโมยชุดของคนอื่น กล้องวงจรปิดได้จับภาพในขณะนั้นได้ มันจึงสารภาพว่าเป็นเพราะพวกมันทำงานไม่สำเร็จ เมื่อตำรวจถามว่าทำงานอะไรไม่สำเร็จ คนร้ายก็ตอบเรื่องที่ยี่หวาได้ว่าจ้างให้พวกมันไปสาดน้ำกรดผู้หญิงที่ชื่อมะปราง พวกมันต้องการเงินเพื่อที่จะหลบหนีแต่กลับถูกผู้ตายด่าอย่างสาดเสียเทเสียที่ทำงานไม่สำเร็จ มันจึงแค้นที่ถูกด่าและ และยี่หวาไม่ยอมจ่ายเงินในส่วนที่เหลือให้กับพวกมัน มันจึงพลั้งมือบีบคอยี่หวาจนเสียชีวิต เมื่อทุกคนได้ยินคำสารภาพที่ตำรวจเอาภาพวิดีโอมาให้ดูแล้ว ทุกคนก็โล่งใจ เพราะที่คิดเอาไว้ว่ายี่หวาคือคนที่คิดปองร้าย แต่เวรกรรม เวรกรรมกลับตามทันเธอเสียเอง เธอเอียงศีรษะวางบนไหล่ของคนรัก ขณะที่กันตพัฒน์เองก็โอบกอดเธอเอาไว้ เขาจูบขมับเธอและเอ่ยขอโทษ ขอโทษนะสวีทตี้ คุณต้องมาเจ็บตัวเพราะผมทุกทีเลย เธอกอดเขาแน่น เงยหน้าสบตาเขาเช่นกัน จะโทษคุณก็ไม่ถูกหรอกค่ะ มันเป็นเพราะตัวยี่หวาเองต่างหาก ถ้าเธอไม่เอาแต่โกรธแค้น เธอก็คงไม่ต้องมาพบกับจุดจบเช่นนี้หรอกค่ะ กันตพัฒน์พยักหน้าสบตาเธออย่างรักใคร่ ผมรักคุณนะสวีทตี้ หวังว่าต่อจากนี้ไป ความรักของเราคงจะราบรื่น เธอยิ้มรับและพยักหน้าเขย่งปลายเท้าจูบคางแกร่งของเขาเหมือนจะให้คำสัญญา ขอบคุณที่เชื่อใจผม เธอยิ้มบางๆ ฉันรักคุณค่ะ คำบอกรักของเธอ การันตีได้ทุกอย่าง ในที่สุดเขาก็เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดคนนั้น คนที่เธอจะวางใจ และยอมมอบชีวิตที่เหลือของเธอให้เดินเคียงข้างเคียงคู่ไปพร้อมๆกันกับเขา เรื่องราวของทั้งสองยังคงเป็นที่โจษจัน เพราะมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อเหลือเกิน นกน้อยอยู่ในกรงทอง ไม่ใช่เพราะนกตัวนั้นถูกขังแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะเธอยินยอมพร้อมใจที่จะยอมอยู่ในกรงทองของเขาเอง ปล่อยให้เขาให้อาหารพะเนาพะนอด้วยความรักใคร่เอ็นดู และเอาใจใส่ จนในที่สุดเธอก็ไม่อาจไปไกลจากเขาได้ ไม่อยากออกจากกรงที่มีเขาคอยดูแลตลอดชีวิต กันตพัฒน์ยิ้มอย่างสดใส ก่อนจะก้มลงจุมพิตภรรยาสุดที่รัก ต่อจากนี้กรงของเธอจะใหญ่ขึ้น โดยมีเขาเข้าไปอยู่ในกรงเดียวกันกับเธอ และสร้างครอบครัวด้วยกันอย่างมีความสุข อวสาน จบแล้วนะคะ มะปรางสาวน้อยในกรงทองเนาะ เรื่องนี้มี ยี่สิบห้า ตอนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เรื่องเดิมเนาะ ก็ เราจะได้มีรายได้เป็นของตัวเองนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ